อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ หะดีษเราะมฎอนในวันนี้ ขอนำเสนอหะดีษที่ 14 ที่ว่าด้วยเรื่องของข้อตัดสินในการอาเจียนของผู้ที่ถือศีลอด รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันซะรออะฮุลกอยอู ฟะลัยซะอะลัยฮิกอฎออุน วะมัสตะกออะอัมดัน ฟัลยักฎี รอวาฮูอบูดาวูด วะติรมิซี วะอิบนุมาญะฮ์ วัลอะห์มัด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตาม ที่การอาเจียนครอบงำเขา การชดใช้ศีลอดไม่ได้จำเป็นสำหรับเขา ส่วนบุคคลใดที่เจตนาทำให้อาเจียน เขาจงชดใช้การถือศีลอด หะดีษนี้รายงานโดยอิหม่ามอบีดาวูด อิหม่ามติรมิซี อิหม่ามอิบนุมาญะฮ์ และอิหม่ามอะห์มัด หะดีษบทนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าการอาเจียนโดยตั้งใจ หรือพยายามทำให้มันออกมา ของผู้ที่ถือศีลอดนั้น คือสิ่งที่ทำให้การถือศีลอดของเขานั้นเป็นโมฆะ และเขานั้นจำเป็นที่จะต้องถือศีลอดชดใช้ นี่คือทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่ ส่วนผู้ที่ทำการอาเจียน โดยที่เขานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ตั้งใจ หรือไม่ได้ทำสาเหตุใด ที่ทำให้เกิดการอาเจียน การถือศีลอดของเขานั้นจะยังถือว่าใช้ได้ และเขานั้นไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดชดใช้ใดๆ อิหม่ามคอตอบี เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่า ฉันนั้นไม่ทราบว่าในหมู่บรรดานักวิชาการนั้น มีความขัดแย้งกันในเรื่องนี้ ท่านอิหม่ามอิบนุกุดามะได้กล่าวว่า นี่คือทัศนะของนักวิชาการโดยทั่วไป และความหมายของคำว่าเจตนาทำให้อาเจียน หมายถึง กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอาเจียน และความหมายของคำว่าการอาเจียนครอบงำเขา หมายถึงเขานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ทำสาเหตุที่ทำให้เกิดการอาเจียน แต่การอาเจียนเกิดขึ้นโดยที่เขานั้นไม่ตั้งตัว หรือเขานั้นไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้น สำหรับผู้ที่เกิดการอาเจียนโดยที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจแล้ว การถือศีลอดของเขาจะถือว่าใช้ได้ แม้ว่าการอาเจียนนั้นจะออกมาในจำนวนที่เยอะหรือน้อยก็ตาม แต่ในทางกลับกัน สำหรับผู้ที่เจตนาทำให้เกิดการอาเจียน จำเป็นสำหรับเขาที่จะต้องถือศีลอดชดใช้ แม้ว่าการอาเจียนนั้นจะออกมาเยอะหรือน้อยก็ตาม แต่เช่นเดียวกัน มีนักวิชาการบางส่วนระบุไว้เช่นกันว่า การอาเจียนนั้นไม่ทำให้เสียศีลอด ซึ่งนี่คือทัศนะของท่านอิบนุอับบาส ท่านอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ท่านอักริมะห์ และมีบางรายงานที่พาดพิงไปหาอิหมัมมาลิก และมีปรากฏว่าอิหมัมบุคอรีได้เลือกทัศนะนี้เช่นเดียวกัน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดเมตตาพวกท่านเหล่านี้ และสรุปอีกครั้ง ว่าทัศนะที่มีน้ำหนักที่สุด นั่นก็คือ การอาเจียนของผู้ที่ตั้งใจ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นเสียศีลอด และจำเป็นที่เขานั้นจะต้องถือศีลอดใช้ และสำหรับผู้ที่อาเจียนโดยที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจ การถือศีลอดของเขานั้นใช้ได้ และไม่จำเป็น ที่จะต้องถือศีลอดชดใช้ใดๆ วัลลอฮุอะลัม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์